ถูกเยอะไหมคะ
เพิ่นก็ถูกหลักล้านเพิ่นบุญไปหลักล้าน
หลักล้านโอ้โห
ค่ะหลัก
แต่อันนี้มาจาก
หกแปดหกกับเก้าแปดเก้าแต่สองตัวกับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าตำหนักนะคะ อาจารย์น๊อตตี้นะคะ มีศาลนะคะศาลปู่องค์ดำปู่ใหญ่ปู่น้อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปส่องเลขทะเบียนนะคะที่ เอ่อ บรรทุกนะคะขนศาลมานะคะ ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการนะคะยกนะศาลนะคะลงจากรถนะคะ สวยงามมากเลย
ตั้งข้างในก็ได้
สั่งทำไว้ล่วงหน้าหลังจากรู้ว่าเราถูกมา
สั่งทำเองพิเศษจ้ะ
สั่งทำ
แล้ว
ค่ะเราถูกมาแล้วแล้วเลยสั่งท
นะหลายงวดนะผ่านมาแล้วงวดก่อนนู้น
แล้วไอ้
อ
คน
ครับ
ืม
ที่ถูกอยู่ที่ไหน
ถูกหลักล้าน
ำคนที่ถูกคนอยู่ต่างประเทศค่ะ
เป็นอยู่ต่างประเทศ
อ๋อคนที่ถูกอยู่ต่างประเทศ
อ๋อเพิ่นอยู่เยอรมันค่ะ
เยอรมัน
เยอรมัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนแฟน
อ๋อ เป็นเพื่อนแฟนคน
ค่ะเป็นเพื่อนแฟนแกก็เลยมายากแกติดธุระ
บ้านอยู่ไหนครับ
อ๋อ
บ้านบ้านจริงๆแกอยู่ยางตลาด
ยางตลาด
ย่างตลาดนี่
มาเป็นเขยที่นี่
แม่นเพราะบ้านโตเจ้าของอีหลีเพิ่นอยู่ยางตลาด
หลวงโตเจ้าของ
อยู่บ้านไหนย่างตลาด
มาเป็นเขยอยู่ที่
บอกบอกได้เมื่อวานกันมา
อ๋อ
บอกงวดก่อนก่อนสิมาเอาลงก็บอกอาจารย์มาอยู่
คุณบอกแต่
ใช่
ตั้งแต่งวด
ออกออกเลขใหม่ๆแล้ว
อืม
แต่มา
มาขอทีลงไหมคะ
แต่มาถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะผู้คนจะมาช่วยแห่เยอะมากนะครับเนาะ
จ้า พอดีศาลเขามาตั้งแต่แพร่เขาเลยรีบเราก็เลยไม่อยากยกลง
นอตตี้อยู่ก็เลยนึกว่ายังไม่ได้บอกอาจารย์
บอกแล้วเมื่อวานก็มาบอก
อ๋อครับ
แล้วคนที่เป็นเจ้าภาพนี่อยู่เยอรมันใช่ไหมคะ
คือจริงๆอยากให้มามอบ
ใช่ค่ะ
คนถูกเยอะไหมคะ
วันเสาร์อาทิตย์นะครับ
เพิ่นก็ถูกหลักล้านเพิ่นบุญไปหลักล้าน
หลักล้านโอ้โห
ค่ะหลัก
แต่อันนี้มาจากภาคเหนือจังหวัดแพร่นะครับ
แต่บางงวดนี้เพิ่นก็สิให้หลักหกงวดละ
ใส่รถมาก็จะมาอยู่
ฮะ
เพิ่นสิไล่ให้หลักหกพุ่นละ
หลายวันก็ไม่ได้นะครับ
โอ
งวดนี้
้
<laughs> เพิ่นฝันดีใช่ไหม
ค่ะ ฝันดี
ให้ยังก็
จะมามอบนะครับ
แม่นจ้ะ
เล่าได้ไหมคะ
แกก็ไม่ได้เล่าให้ฟังไหมแกก็บอกแกก็บอกว่าให้ให้ซื้อเลยแกก็ฝันดีอยู่
<laughs> อ๋อ ตัวไหน ตัวไหนคะให้ซื้อเลย
แกหลัก เลขคำนวณของคนคำนวณเองเนาะมันมาเลยมาตกกับอาจารย์
ตรงกับอาจารย์ตัวไหนคะ
ตรงกับอาจารย์
ใบ้ให้หน่อยค่ะ
ก็แปดเออแปดหกแปดเก้า
แปดหกแปดเก้าอ่า ตรงกัน
สามตัวก็หก หกแปดเก้า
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 หกหกแปดหกหกแล้วก็เก้าหกเก้าแปดเก้า
อ๋อ เก้าแปดเก้ากับหกแปดหก
เอาน้ำไป
เราทำไมชอบเหมือนกัน
ซื้อน้ำ ไม่ เอฟ ซี ไหนวะ
ที่ที่พูดมาเมื่อกี้เป็นเลขชอบเหรอครับไม่ยังไงนะ
เป็นเลขของคน
เลขคำนวณแกที่
เลข
ที่คน
คำนวณแก
คำนวณ
ที่นำ
แกคำนวณ
ของคน
มาศา
ถูก
ที่
ลามา
ใช่
ถูก
ถวาย
หลักล้าน
คำนวณเอง
คน
ค่ะคำนวณ
เจ้าของ
ที่นำศาลามาถวาย
เองเลขแกคำนวณเองนะคะ งวดที่แล้วแกก็ถูกสามตัว
อ๋อ ค่ะ โอ้งวดที่แล้วก็ถูกสามตัว
งวดที่จะมาถึงงวดที่สามห้าเก้าเนี่ยคำนวณเองนะ
เอาขอให้ย้ำอีกทีสิย้ำอีกทีเมื่อกี้นี่ได้ตัวไหนบ้าง
หกแปดหกกับเก้าแปดเก้าแต่สองตัวก็แปดหกแปดเก้า
โอ้โหแปดหกแปดเก้าหกแปดหก
แปดหกแปดเก้านะคะทุกคนสองตัว
โอเคครับท่านใดเข้ามาชมฟังกัน
ก็อย่าว่ากันแต่ว่าเลขคำนวณแกเข้าทุกงวด
เนาะ อ๋อ
แกเป็นคนคำนวณเลขเองด้วย
คำนวณเลขเองด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ตรงกับอาจารย์น๊อตตี้แกน่าจะอัดเลย <laughs> ใช่ไหมคะเนาะ
อ่าตรงตรง
ใช่ค่ะ
ตรงกับอาจารย์น๊อตตี้เลย
เลขแปด
อืมถ้าตรงกันก็แกก็จะอ่านเยอะ
แปดหกแปดเก้า
อ่าแปดหกแปดเก้าตรงเป๊ะ
เลขชอบด้วย
อืมศาลนี้มาจากที่ไหนคะ
เลขชอบ
สั่งทำ
สั่งทำค่ะจากจังหวัดแพร่เลยนะคะ
จากแพร่
จากภาคเหนือ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นไม้สักทองเราต้อง
ไม้สักทอง
ใช่ค่ะเพราะเราก็เลยต้องสั่งทำพิเศษ
อืม
ไม้สักทอง
ราคาเท่าไหร่คะ เผยได้ไหม
ได้ค่ะรวมทั้งนี้ก็คือประมาณสี่หมื่นกว่าๆ
สี่หมื่นกว่าอืม
ค่ะ
ราคาสี่หมื่นกว่านะคะทุกคน
ช่วยกันนะครับขึ้นไปแล้ว
โอ้ยแม่ค้าของหวาน
กราบอาจารย์นอตตี้นะครับ เสื้อดำเนี่ยโอ้ ยกออกมาเป็นชิ้น
มาได้นะครับ
โอ้ ยกได้นะคะ ถอดได้
ศาลา
ประกอบได้นะครับทุกคน
อืม
ยกเป็นชิ้น
ยกประกอบได้
หลังคา
เดี๋ยวหน่อย
อ่าหลังคาออกมาก่อนนะครับอ่า
คนยาวเข้านี่เดี๋ยวก่อน
ยืนมุมที่ไม่ร้อนอย่าช่างน้
สั่งทำนะคะ ไม้สักทองนะคะ จากจังหวัดแพร่นะคะทุกคน ราคาสี่หมื่นกว่าบาทนะคะทุกคน ส่องนะคะ ทะเบียนรถนะคะที่นำศาลนะคะมาส่งเนาะนี่เลยทุกคนเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะคะอ่าแคปไว้นะคะเผื่อปู่ให้โชคนะคะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะทะเบียนรถนะคะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์อ่ายกเข้าไปไว้แล้วนะคะ
อ่ะตกลงไม่ตั้งตรงหรอ
ไม้สักทองนะคะทุกคน ทะเบียนรถเนาะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะคะ เห็นว่ามีรถแห่มาแห่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจ้างรถแห่มาด้วย
โอ
ก็ได้เห็นมาด้วยจ้ะ
้ จ้างรถแห่มาด้วย
กาว่าวันนี้ไม่รางวัลที่หนึ่งก็หกล้าน
ไม่รางวัลที่หนึ่งก็หกล้าน โอ้โห
ว่าแต่ดิ
โอ
แต่
้
แต่ผู้ว่าดีกับคักอยู่ดอก
ค่ะ แล้วคุณพี่ได้กับเพื่อนไหมคะงวดที่แล้ว
มีแต่เขาซื้อให้ตัวเองซื้อไม่ถูกเขาซื้อให้ถ้าเขาซื้อให้น่ะถูก
เขาซื้ออ๋อ ถูกใช่ไหมแสดงว่าถูก
ใช่ใช่เขาถ้าถูกเขาก็ซื้อให้
ถูกเยอะไหมคะคุณพี่
เขาก็ให้ทีละร้อย
อ๋อ
สามตัวตรงอ่ะ
สามตัวตรง
จ้า
แสน <laughs> สุดยอด นี่นะคะ
เดี๋ยวเพื่อซื้อใหม่
แต่งวดเนี่ยพี่จะถูกเอง
อ๋อ งวดนี้จะถูกเอง
ใช่
เล็งไว้ตัวไหนคะที่ชอบชอบเลย
ชอบก็คือหกแปดกับแปดเก้า
หกแปดกับแปดเก้าโอ้โห
ตัวเดียวนั่นแหละ
จัดหนักเลย <laughs> อ่านี่นะคะคุณพี่ พี่เป็นเพื่อนกับผู้ เนี่ย
แฟนพี่ แฟนพี่เป็นเพื่อนกันกับเขา
อ๋อแฟนของพี่เป็นเพื่อนกันกับคนที่ถูก อืม
ใช่ค่ะ เอายายสาเจ้าก็มาบอก
นี่ก็สั่งทำนะคะ
แม่นคือข่อยว่าตอนเพิ่นมักเลขว่าไม่จะได้ไผเงยน้ำกดจังไวๆ
สั่งทำ ศาลปู่องค์ดำปู่ใหญ่ปู่น้อยนะคะทุกท่าน
อ้าวยายดิพวกคนถวย
นี่นะคะก็ศาลเนาะ เพิ่นอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ ทุกคนได้โชค ใหญ่นะคะหลักล้านนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะคะเนาะที่จะเอาจะหาพื้นที่ตั้งศาลนะคะ ปู่ศาลปู่องค์ดำนะปู่ใหญ่ปู่น้อยนะคะทุกท่านเนาะ สำหรับที่ที่เพิ่นนำมานะคะเพิ่นได้บอกว่าเจ้าของเนาะอยู่ประเทศเยอรมันนะคะแล้วก็มีเลขคำนวณด้วยก็ตรงกับเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะ แปดหกแล้วก็แปดเก้านะคะทุกท่าน แล้วก็ทะเบียนรถเนาะที่ได้ยกศาลนี้มานะคะ จากแพร่เนาะก็ทะเบียนเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะคะทุกท่านอ่ะเผื่อ อยากได้นำไปเสี่ยงโชคนะคะ ก็ส่องตัวเลขให้ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สามารถยกต่อกันได้ นี่